อ่าได้มาเรียบร้อยอู้
อุ๊ย อุ๊ย
โอ้โอ้ กดวางเป็นแนวตั้งนะฮะคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมิสู่รายการ
ครับ ครับผม
กูกูหวัดดีแล้วกูก็ต้องขยับเก้าอี้ไปไกลตั้งหน่อย
อา
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ในสู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้ช่วยของเรานะฮะนั่นคือ Gamer Ghost นะฮะ
ครับผม ครับผม
ทีวีเอ
ครับผม
วี นั่นเองนะฮะ ทีวี
เย
เอ วี
้
มึงน่าจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ Gamer Ghost เอ วี อะไรเงี้ยนะโกดนะ
แม่งโคตรพีก มันพีก มันจะพีกมากเลยนะเข้าใจเปล่าเพื่อน
มัน มันค่อนข้างจะโรคจิตมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ก็วันนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาโกดนะฮะไปอยู่ในซีรีส์ของเรานั่นก็คือไอเทมสุดเจ๋งกันนั่นเองนะโกดนะอ่าโกดอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะว่าไอเทมสุดเจ๋งเนี่ยมันคืออะไรนะเออไม่เคยซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาโกดนะฮะไปดูกล่อง
โอ้เกิน ว้าว ครับผม ไม่ไม่เคย ใช่
chest ในรูปแบบใหม่กันเว้ยโกดซึ่งอันนี้น่ะมันอยู่ในหัวข้อของไอเทมสุดเจ๋งอ่าปกติแล้วนะกล่อง
เฮ้ย
chest ของเราเนี่ยมันจะมีแค่สองแบบใช่ป่ะก็คือไอแบบเล็กที่มันเป็นบล็อกหนึ่งแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบสองบล็อกใช่ไหมวันนี้เรามีกล่อง
อาใช่
chest ในรูปแบบใหม่ที่มันจะเป็นทรงโค้งเว้ยโกดเป็นรูปแบบตัว
อื
L อ่ะเข้าใจป่ะเออเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเจ๋งแจ๋วมากขนาดไหนแต่ว่าอย่างแรกเลยนะโกดคือเราจะต้องมีเออเราต้องมี
ม อืม เจ๋งแจ๋วครับผม มีไร
ไม้ไงไม้มึงไม่มีไม้มึงคราฟได้ไหมฮะ
อ๋อๆ อ๋อ โอเค ๆได้ๆ
ไม่รู้เรื่องเลยไปโกซังเราไปทำการตัดต้นไม้กันเลยดีกว่า
<chuckles> แม่งโคตรญี่ปุ่นอะ <laughs>
<laughs> โกซังนะโอ๊ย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 
โอเค โอย โอ้ โอ้ ออยซัง
เอ้ยเอ้ยนี่มึงขุด
ออยซัง ก็ระวังว่า ออยซัง <chuckles>
มึงขุดหลุมรอตอนที่กูไม่อยู่ใช่ไหมล่ะโกดฮะกูรู้นะกูรู้นะอันนี้
เดี๋ยว
อ่ะโกดลองตัดต้นไม้สิลองตัดต้นไม้สิอ่าระวังต้นไม้กินคนนะโกด
ได้เล ย เอาอีกแล้วเหรอ
ระวัง ระวังนะโกด <laughs> ล้อเล่นฮะคุณผู้ชมวันนี้เราไม่ได้มาแกล้งเกมเมอร์โกดนะฮะเฮ้ย
<chuckles> โอ้ ไม่ตอน ตอนนั้น ตอนนั้นอะไรนะ หีบ หีบกินคน <chuckles> บ้านกินคน
นี่ไงเอ้ยแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ขโมยของอะไรนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นน่ะคือไอ้กล่อง
โอ้ เออ
chest น่ะมันจะไม่กินเราเว้ยโกดเข้าใจไหมอ่า
โอเค ได้ ๆ
โอเคโอเคอ่าเราได้ไม้มาแล้วนะฮะคุณผู้ชมทำไมมึงคราฟไวจังวะเออเราทำการเอาในส่วนของเอ่อ
ว
stick หน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าเราต้องการขวานนะครับโอเควันนี้คือเราจะอยู่ภายในป่าเลยนะโกดนะ
ฮะ
<laughs> เราเราอาจจะแบบเดินเดินหลงป่าแล้วน้องเนี้ยนะโกดนะ
โอเค โอ้โฮ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
อ่าใช่แล้วฉันเจอหมาตัวหนึ่ง
เดินมา วัว <chuckles>
เอ้ยแต่ว่าเราไม่มีกระดูกว่ะถ้าเกิดเราเจอหมาจริงนะโกดนะแย่มากๆเลยนะฮะ
อืม แย่จังเลย
ใช่แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเอาหมามาทำเป็นอาหารได้นะฮะอืมอ
อื ม
ร่อย
เล้งหมา <chuckles>
เล้งกระดูกหมานะฮะคุณผู้ชมโอ้โห
คุณ โอ้คุณ คุณกำลังหิวใช่ไหมล่ะ?
ลองนึกสภาพแบบโอ้โหดูดหางหมากดจบจับจบจับ
โอ้โฮ
<laughs> นี่คิดอะไรอยู่เนี่ยดี
คุณ คุณกำลังหิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นคุณเอานี่ไปสิ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เราเราไอ้นี่แล้วนะฮะคุณผู้ชมคุณกำลังตามหากระทะใหม่ใช่ไหมล่ะเราขอนำเสนอ
อ้าว
โกเงคิงใช่ป่าวะมันชื่ออะไรวะ
<coughs> โคเลคึง
เฮ้ย อ๋อโกเลคิงนะฮะกระทะสุดพรีเมียมส่งตรงมาจากเยอรมนีนี่เอ๊ะเยอรมนีนี่ใครอยู่นะโกด
Yeah ไม่รู้อะ อ๋อ นักบอล นักบอล นักบอล
อ๋อไอมอนอยู่ไงพ่อพ่อไอมอนมันอยู่นู่นนะเข้าใจไหมฮะคุณผู้ชม
เออ เออ นัก
มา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 โกดกลับมาเรามาดูในส่วนของวิธีการ
โอเคได้
craft กันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะโกดนะเดี๋ยวเรานะทำไมทำไมต้นไม้มันเยอะจังวะโกดโอเค
ไปเลย ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างแรกเลยนะโกดนะเราต้องทำการแปรไม้ก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีไม้อยู่ทั้งหมดสองกองนะฮะมามามาโกดทำการแปรไม้ก่อนแปรไม้ก่อน
เค แปลครับ อา เรียบร้อยครับผม แปลแล้ว
อ่าโอเคซึ่งอันนี้เป็นกล่อง chest แรกซึ่งโกดทำการสร้างไว้ใช่ปะต่อไปเดี๋ยวเราจะให้โกดนะฮะทำการสร้างกล่อง
ใช่แล้ว
chest นะฮะทั้งหมดสองกล่องด้วยกันโกดอ่าสร้างก่อนสร้างก่อนโอเคสร้างสองกล่องยังไหนไหนไหนลองถือสิสองกล่องยังโอเคหลังจากนั้นนะโกดนะเห็นไอ้ช่องด้านล่างไหมสองช่องซ้ายด้านล่างอ่ะวางเป็นแนวนอนสองอัน
ได้เลย เรียบร้อย อา ซ้ายเหรอ? เฮ้ย
อ่าได้มาเรียบร้อยอู้
อุ๊ย อุ๊ย
โอ้โอ้โกดวางเป็นแนวตั้งนะฮะคุณผู้ชมนี่นี่อันนี้คือแบบแรกนะโกดนี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูของออยโกดโกดดูนี่โกดดูนี่ดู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 แล้วทำตามนะไอ้หนู
นะ
นี่
<laughs>
แม่งโคตรเท่แล้วดูเหมือนกับว่าเราก็สามารถทำการใช้เจ้ากล่องนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีชื่อนะ
โอ้พัง เออดีว่ะ
อันนี้เป็น long chest อันนี้เป็น tall chest นะฮะก็คือเหมือนกับว่าเป็นกล่อง
เออ Long Change โอ้
chest ยาวแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งไว้โกดซึ่งอันนี้น่ะอยากนำเสนอมากๆเลย
เออ ไหน ๆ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 
มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากล่อง chest แบบเป็นตัว L นะโกดนะแต่ว่า
ตัว L เหรอ?
ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะน่าจะใช้ทั้งหมดประมาณสามกล่องนะโกดถ้ากูจำไม่ผิดนะ
อืม
ใช่หรือเปล่าวะใช่เปล่าวะเออน่าจะอย่างนี้หรือเปล่าอ่าเรียบร้อยแล้วโกดดูนี่ดูนี่ดูนี่อันนี้คือจะเป็นกล่องในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ
ไหน ๆ โอ้โฮ
โอ้โหมันเป็นตัว L จริงๆนะโกดนะแล้วมันก็สามารถใช้ได้จริงนะฮะมันมีชื่อว่า Corner Chain นะฮะคุณผู้ชมไอ้โกดอันนี้มันคุ้นๆนะมัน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 เหมือนลงศพไงก็ไม่รู้โกด
เออ จริง
เออจริงๆนะโอเคซึ่งอันนี้เรามีทั้งหมดกี่แบบไหมน่ะหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมโกดโอเคโกดลอง craft แบบ
สี่แบบ
standard ให้ดูหน่อยซิแบบ standard ที่มันเป็นไอ้น่ะสองบล็อกคู่อ่ะเข้าใจไหมวางเป็นแนวนอนสองบล็อกคู่โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ
โอเคได้เลย
craft อีกหนึ่งอันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอันสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นอะไรที่แบบว่า normal มากๆเลยนะฮะนี่อันนี้มีเนอะอันนี้เป็น
Standard
standard มีทั้งหมดกี่กล่องนะโกดเนี่ยนับดิหนึ่งสองสามสี่ห้าและดูเหมือนกับว่าไอเทมพวกนี้น่ะเวลาที่เราหันไปชี้นะฮะคุณผู้ชมโดยที่แบบเราไม่ต้องคลิกอะเออมันเปิดเองอัตโนมัติด้วยนะฮะ
เออมันจะเปิด แต่แต่ยกเว้น อ ออริ ออริจินัล เออ Standard อะไร
อ่า ใช่ใช่นี่นี่นี่โกดอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นอันสุดท้ายของเราแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่มันก็คือกล่อง
มาแล้ว ๆไหนๆ
chest ครึ่งท่อนไว้โกด
เฮ้ย ขนาดนี้เนี่ยนะ
เอออารมณ์มันเหมือนกับว่าเหมือนมันโดนฝังอยู่ไว้ในดินแรมนองเนี้ยโกดซึ่งอันนี้ก็จะเปิดอัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมนี่อันนี้เป็นไอ้นี่ตัว
อ๋อ เออ
slab chest อันนี้เป็นกล่อง chest ขนาดใหญ่อันนี้เป็น chest standard อันนี้ tail นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโลงศพ <laughs> เรียกมันว่าโลงศพแล้วกันนะโกดนะ
เออ เหมือน ๆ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 
เออมันก็ใช้ได้อยู่นะโกดอืมนี่เน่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 แต่โกดรู้ป่าวว่าสิ่งนี้นะมันเป็นอะไรที่แย่มากโดยที่ว่ามันก็ไม่ได้มีความว้าวเพียงแค่ว่ามันเปลี่ยนแค่รูปทรงอะโกด
เออ ทำไมวะ?
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเหมือนกับพวกกล่อง
อ๋อ
Ender เลมนองเนี้ยนะที่แบบว่ามันไปด้วยกันหมดเลมนองเนี้ยโอ้โหมันคงเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรแจ๋วมากๆเลยนะโกดนะ
ก็จริงนะครับ
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะโกดนะที่เราได้ทำการสังเกตเห็นนะฮะคุณผู้ชมก็คือถึงมึงจะสร้างกล่องใหญ่มากขนาดไหนช่องแม่งก็เท่าเดิม
อ้อ ร้องไห้เลยว่ะ โอ้
<laughs> เราเสีย
เพื่ออะไรวะ
เราเสียทรัพยากรไม้ไปนะฮะเพื่อมาดูรูปทรงไม้ใหม่
เออเปลืองว่ะ
<laughs> รูปมาดูรูปทรง
เพื่ออะไรวะทุกคน โอ้โฮ เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โฮ
<laughs> โอ้มัน
คอนเทนต์นี่โคตรดีเกินนะ
มัน มันเป็นอะไรที่แบบแย่มากไอ้นี่ไงไอเทมสุดเจ๋งไงเออมันเจ๋งไหมเออมันเจ๋งไง
เจ๋ง แต่เจ๋ง แต่เจ๋ง แต่ เจ๋งแต่ไม่
มัน
ไม่มีประโยชน์ <chuckles>
เออมันมันไม่ประโยชน์มันมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการอะไรที่แบบว่า real time นะฮะคุณผู้ชมเอ
เออ ต้องการอะไรเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ
อโอ้โทษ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 เมื่อกี้จะตัดไม้ไงเมื่อกี้จะตัดไม้ไงโอ้โอ้โทษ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 เมื่อกี้จะแต่เมื่อกี้จะตัดไม้ไง
ใจ ใจ เฮ้ยใจเย็นสิวะ ใจเย็นเฮ้ย
โอ้ โอ้ my god โกทำไมมึงดูมันทำไมมึงตัวมึงกระปูปะบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ครับกล่องเชนไงนายจะได้เอาชีวิตรอดได้นะโกดนะ
ใจเย็นเว้ย เออ
โอเคฮะคุณผู้ชมเอ่อโกดดูจากทรงแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันดีกว่านะโกดนะภารกิจของเราภายในวันนี้นะใช่ใช่ใช่โอเคโกดไปเดี๋ยวเราจะพาเกรมเมอร์โกดของเรานะฮะคุณผู้ชมไปล่องเรือกันดีกว่านะฮะเหมือนกับว่าด้านหน้ามันจะมีนี่วะโกดเขาเรียกว่าอะไรนะมันน่าจะมีในส่วนของน้ำแข็งนะฮะนานๆเราจะเจอทีนะโกดนะ
เย้ ล่องเรือ ตายเสีย ครับผม ว้าวก็ดี
โอเคอันนี้อันนี้โยนของทิ้งไปนะฮะสรุปแล้วคือเรา craft โต๊ะกล่อง chest มาเพื่ออะไรวะ <laughs> What the fuck เอาไปสักอันหนึ่งนะโกดนะอ่ากล่องนี้ไปกล่องนี้ไปอ่ะทำไมกดไม่ได้วะทำไมทุบไม่ได้อะโกดเอ้า
ก็ อยู่ตรงจุดไหนเปล่า?
เอ้า อะไรครับเนี่ยเอ้า เอ้านี่ไงได้แล้วได้แล้วมันเออมันเหมือนกับว่ามันต้องให้โดนจุดนะโกดนะเออเอ้ยเอ้ยเก่งนะเนี่ยโอ้ทำไมนายเก่งในรูปแบบนี้ล่ะเพื่อนฮะอันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ ๆ มันต้องอยู่ที่จุด อยู่ที่จุด เออ อ๋อ เออ ก็ไม่รู้ว่าเราเทพ เทพเจ้านะ
อ๋อนี่มันเทพเจ้าผมอยู่กับเทพเจ้าของเกม Minecraft นะฮะคุณผู้ชมไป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 ขี่พี่เลยไอ้น้องเดี๋ยวพี่พาไปตะลุยอ้าวมึงยืนทำอะไรวะนะโกดเร็ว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 
ยืน ยืน ยืนมึนอยู่นิดหนึ่ง
เอ้ยเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหสับตีนแตกไว้โกดโอ้โหอะไรมันจะค่อนข้างจะรวดเร็ว advance ในรูปแบบนี้ไหนดูสิคุณผู้ชมว่าแถวนี้จะมีหมีหรือเปล่าเขาบอกว่ามันมีหมีใช่ไหมโกด
ไม่มีแล้ว
มันน่าจะมีหมี
น่าจะมีน่าจะ
ใช่แต่ว่าไม่รู้กันนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยเราหาภูเขาสักลูกนึงไว้โกดเราจะเอ้ยไงโกดโอ้เราเจอหมีแล้วโอ้โอ้โอ้นั่นไงหมีอะไรกันนะก็เลี้ยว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 
ว้า ว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกันโอ้โห
ดูหมี สิ ว้าว
นี่เราเราจะไป
นี่มันตัวเบ้อเร่อเลยน่ะ
เราจะไปบนเขานะโก๊ตนะนี่เราจะไปบนเขานะเพื่อที่จะได้วางเจ้ากล่องเชนนี้อ้าวทำไมกูไปไม่ได้วะฮัลโหลไปไม่ได้วะโก๊ตโอเคเราจะต้องลงตรงนี้นะเพื่อนนะอ่าเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมไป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 เราจะเอาเจ้ากล่องเชนนี้นะคุณผู้ชมขึ้นไปวางข้างบนสวัสดีหมีถ้าเกิดเราตีหมีนี่หมีจะตีเรากลับเปล่าวะโก๊ตไหนลองตีดิ
ไม่รู้ว่ะ อาตี
รู้สึกว่าเอ้ยไม่ตีว่ะมันบอกว่าเอ้ยเราเป็นพันธมิตรกันนะเพื่อนตีกันทำไมโอเค เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมโอเคเอาไม้มาก่อนโอเคไปไปไปกด
อ้าว
ไปไหน
อยู่ข้างล่างได้ ข้างล่าง
บอกไว้กดบอกไว้กด
<laughs>
ไว้กดบอกไว้ ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมผมไม่ได้เป็นคนทำร้ายหมีนะฮะ
แล้ว
กดตายแล้วฮะคุณผู้ชมเอ้ยโกดมึงลงไปถิ่นมันนะเว้ยโกดด้านล่างนั้นมันเป็นพื้นที่สำหรับหมีเลยนะเว้ยโกดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องฮะคุณผู้ชมไปไปเดี๋ยวเราจะว่ายว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะพายเรือ
<laughs>
เฮ้ยมึงสู้หมีไม่ได้โกด เฮ้ยมึงสู้หมีไม่ได้โกดเอ้ยโอ้โห
อุ๊ย ๆ ๆอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสไลด์ไปเร็วมากโกดเร็วเร็วเราขึ้นข้างบนดีกว่าโกดเราขึ้นข้างบนดีกว่าเราขึ้นข้างบนดีกว่าเราขึ้นข้างบนดีกว่าคุณผู้ชม
อุ๊ยอุ๊ย เคๆสวย เออ กระจอก
ยังไงเฮ้ยหมีพวกนี้มันคงขึ้นมาข้างบนตามเราไม่ได้หรอกโกดจริงถ้าเกิดมันขึ้นมาได้นี่กูว่าเราอาจจะต้องลบเกมนี้ทิ้งนะฮะคุณผู้ชม
เออมันมัน เออลบเลยอะ
โอเค เราขึ้นมาถึงด้านบนที่เรียบร้อยแล้วโกดมาเดี๋ยวเราจะมาทำการวางกล่องเชนเทลกันนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยโกดขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเอานะหนึ่งสองสาม
ครับผม
yes โอ้โหเรามาพิชิตภูเขาเอเวอเรสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมเด้อ ไอ้โกดมึงดูกล่องเชนมึงวะ กล่องเชนลอยได้คุณผู้ชม
โอ้โฮ เอาเว้ย
โอ้ยโอ้โห
สวย ๆ
มาหลายอย่างว่ะโกดนี่ครบปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ใช่ปะครบปะ
เออ ใช่ ใช่ น่ามีสี่สี่อัน
น่าน่าน่าจะครบแล้วนะฮะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามสี่โอเคน่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคโกดก็สำหรับภายในวันนี้นะเราก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับไอเทมสุดเจ๋งของเรากันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบไอเทมสุดเจ๋งในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ชอบพวกเราสองคนกันด้วยนะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมตามกด
ครับผม
subscribe ให้เราสองคนกันด้วยนั่นเองเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยก็วันนี้นะครับพวกผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครับ
ับ